น้อมเกล้าประนต บัทวเรศ ปรเมศสยามิน องค์ภูมิพลนฤบดินทร์วรธรรมมราชา ปกเกล้าประชาสุขสวัสดิ์ สิริรัตถสีมา ร่มเย็นพระยศวิยนิสา กระกลางนภาลัย บำเพ็ญพระราชครุกิจ ทศทิศพดุงไทย รอยบาททผ่านนภูมิใด สุขชื่นนิกรชน เจ็ดรอบเจริญพระชนมา สุภวารมงคล ขอทรงสรานปิติกมล ธริกายุโกเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายปัญญาคำพรเหลือ ประธานกรรมการเลือกตั้ง และคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทอง